ผมก็เลยเป็นที่ ลื่นลำเป็นครับ ผมมีรอบฟังเรื่องตัวหนึ่งครับผมก็ ตัวที่ทางวิทยาศาสตร์ ที่ไว้วางใจให้กับผมได้ครับพี่น้องครับ
ครับเข้าเลยหลังจากที่ไปแล้วก็โตไปแล้วที่นั่งก่อน ครับ นิยมว่าเข้าเขตปรับปรุงเป็นผลข้อดีได้รับจากครับน้อง
ตรีนะครับเป็นกำลังหลักของครอบครัวเป็นกระเป๋าเงินกระเป๋าคำเพราะฉะนั้นผมให้กำลังใจ แม่บ้าน
ชุ่มทั้งหลังค่ะท่านนายกอ้าวขอบคุณหลายๆค่ะ มัดไปเวียนเนิ่นมันน้องแก่สั่นแล้วว่า เอาไปยิ่งไปใส่พี่
ผมลงมตินะครับพี่น้อง ให้นายวิเชียรสมวงศ์ลงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดรอบนี่ครับพี่น้องครับ ครับ บ
ทางนี้ไปไหนครับนี่
วันนี้จะวิ่งอยู่ในเขตอำเภอเลิงนกทาครับจะวิ่ง
สนามไก่สนามมวยมีให้ชมตลอดปี ด้วยนโยบาย เศรษฐีทุกครอบครัวอยากรวยเลือก สมหวังจำปาหองเบอร์สองสมหวังเบอร์สองเบอร์สอง บั้งไฟจุดได้ตลอดปีสนามไก่สนามมวยมีให้ชมตลอดปี ด้วยนโยบายสามด้วยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จะเฮ็ดให้พี่น้องเบิดหนี้เป็นเศรษฐีทุกครอบครัวอยากรวยเลือกผมสมหวังจำปาหองเบอร์สองสมหวังเบอร์สองเบอร์สอง
ผู้นำประเทศมาที่
เบอร์หนึ่งภูมิใจไหมครับภูมิใจนะครับขอเสียงตบมือดังๆครับตบมือยาวๆตบมือยาวๆครับตบมือยาวๆสู้ไหมสู้ พี่น้องครับ เปลี่ยน
ยโสธรเอ้ย อีสานเอ้ย ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่จะถึงนี้เป็นสององค์กร พรรคก้าวไกลทำงานการเมืองในระดับชาติ ส่งผู้สมัครเข้าแข่งขันในสนามสส คณะก้าวหน้า ทำงานการเมืองในระดับท้องถิ่น ส่งผู้สมัคร
อดีตเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารเขตสามนะครับแล้วก็เป็นคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรในการทำหน้าที่บำรุงนะครับการศึกษานะครับก็เป็นคนที่จบการศึกษาครับดีใจว่าได้ออกช่องสามกับช่องเจ็ดเนี่ยนะครับช่องสองช่องนี้ครับท่านอบต ท่านกลุ่มสตรีกลุ่มแม่บ้านกลุ่มอสมนะผู้คนน่ารักกับท่านบ้านนั่นนี่ข้าเจ้าว่านะครับจะมีการประกวดได้หลายที่จากน้องบ้านน้องแค่เท่านะครับกับคุณท่านที่นะครับบ้านน้องแค่เองเป็นบ้านรักประชาธิปไตยนะครับทุกร่วมกับช่องทีมโดยมีท่านกำนันเป็นตัวเชื่อมนะครับเป็นตัวประสานในการทำงานกิจการการประกวดหมู่บ้านที่ผ่านมานะครับบ้านน้องแค่เองก็ได้รับความร่วมมือนะครับในการประจักษ์ในการประกวดกองสร้างและเจ้าหน้าที่ทุกคนนี่ครับได้คิดค้นนะครับได้ไปศึกแนวดูแลและก็ป้อง